แม่กาหลง
เจ้าค่ะ
ถ้าพิธีทำบุญของเจ้าครบเจ็ดวันแล้วเจ้าฟื้นขึ้นมา ให้สัญญากับข้าได้หรือไม่
สัญญาอันใดเจ้าคะ
นายผ่องรักเจ้ายิ่งนัก ถ้าเจ้าฟื้นขึ้นมา ข้าอยากจะให้เจ้าตอบแทนความรักที่เขามีต่อเจ้า ข้า หารับภาระตามที่นายเชเอมขอร้องข้าได้ไหม ข้าเป็นเจ้าเมือง มีหน้าที่ต้องดูแลชาวบ้านทั่วไป อีกประการหนึ่ง พี่ชายของเจ้าต้องเข้าคุก หาได้ออกมารบกวนครอบครัวของเจ้าได้อีกไหม
ได้เจ้าค่ะท่านเจ้าเมือง ผู้ใหญ่ผ่องเป็นผู้ชายแสนดี แต่เสียดายหัวใจข้าหารักเขาไม่
มันเป็นวิบากกรรมแม่กาหลง กว่าที่เจ้ากับเขาจะสมหวังกัน มันต้องผ่านวิบากกรรมมาก่อน แต่เพลานี้วิบากกรรมของพวกเจ้าหมดสิ้นแล้ว ข้าขอให้เจ้ามีความสุขกับครอบครัวใหม่ อยู่กันอย่างราบรื่นมีความสุขเถิด แม่กาหลงได้ตกลงแล้วเหรอผู้ใหญ่
ขอบพระคุณท่านเจ้าเมือง
เจ้าคุด ถ้าแม่ของเจ้าฟื้นขึ้นมา ข้าจะยกเขาให้ตกเป็นสมบัติของผู้ใหญ่ผ่อง และเจ้าเอง ก็ต้องเคารพนับถือเขาเป็นบิดาด้วย
ขอรับท่านเจ้าเมือง
ผู้ใหญ่ผ่อง
ขอรับ
ท่านจะดูแลครอบครัวนี้ได้หรือไม่
ข้าขอสัญญา ท่านเจ้าเมือง ข้าจะดูแลครอบครัวของนายชะเอมเพื่อนของข้าอย่างดีที่สุด พ่อพุธ อันใดที่พ่อปรารถนาและเป็นสิ่งที่ดีงาม ข้าจะจัดหาให้ แต่ถ้าหากเจ้ายังทำตัวไม่ดีดังเดิม ข้าจะเอาคืนทุกอย่าง ให้ท่านเจ้าเมืองเช่นเดิม
จ้ะพ่อผู้ใหญ่ บาปกรรมในครั้งนี้แม้แม่ข้าฟื้นมา ข้าคงต้องเข้าวัดไปบวชสักหนึ่งหรือไม่ก็เหลือพรรษาเลยทีเดียวจ้ะ
เอาล่ะ งั้นตกลงตามนี้ พวกเจ้าทำตามที่ข้าบอกครบเจ็ดวัน ข้าจะนำดวงวิญญาณของแม่การงกลับสู่ร่าง
ขอรับ
ท่านขุนทองจันทร์
ขอรับ
ข้าฝากท่านช่วยดูแลพิธีถือศีลด้วย
ขอรับท่านเจ้าเมือง
เจ้าโหม
ขอรับ
เดี๋ยวเจ้ากับพลคำนะช่วยกันดูแลความสะดวกเรียบร้อยของทุกคนระหว่างทำพิธีจนครบเจ็ดวันด้วย
ขอรับ ขอรับ ท่านเจ้าเมืองขอรับ กับผมขอใช้โอกาสนี้ถือศีลทำสมาธิกับพวกเขาด้วยได้หรือไม่ขอรับ
<laughs> เอ็งนี่ไม่เลวเลยนะเจ้าโหม ใครทำดีทำด้วยแบบนี้แหละข้าชื่นชอบ เอา ใครอยากจะร่วมพิธีถือศีลภาวนาด้วย เอาเลย ข้าไม่ขัดข้อง
กระผมด้วยขอรับ
ข้าวด้วยหัวหมู
เออ <coughs> ท่านท่านสอน ไอ้เรื่องประเภทอย่างเงี้ยกับกับผมไม่ค่อยถนัดขอรับโอ้นี่ก็ดึกแล้วขอรับกับผมขอตัวไปนอนก่อนนะขอรับ คำ คำ
ปล่อยมันไป ไอ้เรื่องแบบนี้มันหาบังคับใจกันได้ไหม เรื่องบาปบุญคุณโทษใครทำใครได้ มันเป็นสัจธรรม หามีใครทำแทนหรือบังคับฝืนใจกันได้ไหม เอาละ ทุกคนกลับไปพักผ่อนกันเถอะ
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
แสนสถาน